สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่น Roblox กันนะคะแต่ทุกคนดูนี่ดิเพื่อนเต็มไปหมดเลยอะ49 คนแล้วอะเยอะมากวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นแบบ Pushy Tower กับ Melon Pan แต่เราชอบ Melon Pan มากกว่าเพราะมันง่ายมาก ก็คือแบบนี้นะคะว้ายทุกคน คือไม่เป็นไรแกดูทำไมอะไรอะ เออโอ้ โอ้ ทุกคนมาแล้ว เออ ขึ้นไปกัน เดี๋ยวค่อยตอบนะคะ หนู มาฉันแปะเอง คน พี่นะคะตึ๊บ ยา อู้ ระวังตก ตึ๊ด คือแบบนี้ง่ายสุดๆ แต่ตรงนี้จะมีดราม่าการเล่นมากนะ บางคนก็เล่นได้ บางคนก็เล่นไม่ได้ โดยเฉพาะพวกเบคอน ก็เคยสอนเบคอนบอยขึ้นมาทุกด่านด้วย ซึ่งเราสอนไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ไปกันต่อ ทุกคนเราเจอเพื่อน นั่นใครอะ อุ้ยน้องเบคอนนะ โธ่ทุกคนตกเลยอะไม่น่าพูดกับน้องเบคอนตัวนี้เลย ทุกคนเรากลัวตกตรงเนี้ย <laughs> นี่ก็เป็นวันเปิดตัวถ่ายคลิปอันนี้ครั้งแรกนะคะเราก็เพิ่งรู้เมื่อวานศึกษาหาความรู้มาถ่ายคลิปอย่างนี้ เพลงนี้คือเป็นอะไรไม่รู้ของลิซ่าที่มันฮิตท่าตูดๆเลยนั่นนะคะ มันไม่เรียบร้อยอะ MV แต่เพลงมันเพราะนะคะทุกคน ใครเคยได้ยินช่วยคอมเมนต์ตามมาด้วยนะ ตืดตืดตืดไป เฮ้ย เอา แล้วตอนนี้เราก็ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วไม่มีใครมาถึงเลยเหรอ นี่ก็คือจุดวาร์ปไปที่เดิมนะคะ นี่ Pushy Tower จะเป็นอันนี้เลย แง่มาแล้ว ต่อไปเราจะเข้าไหนดี เข้าไหนดีกว่า ครึ่งเคยเล่นแล้ว ไอ้ตรงนี้แหละค่ะยาก ตรงนี้ยาก ได้แล้ว เราคล่องแล้วนะคะ อุ้ยมีน้องเบคอนอีกแล้วอะน้องเบคอนเต็มไปหมดเลยอะน้องเบคอนเต็ม Roblox ไปหมดเลยนะคะ ว้ายตก อ้าวน้องเบคอนหายไปแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็มาถึงตรงที่ตัวเองตกแล้วนะคะ ตกอีกแล้วทุกคนเราจะตกไปถึงกี่โมง โอเคค่ะ มาเริ่มตรงนี้ ตรงนี้ยากสุดๆเลยอะโอ้ย ต้องห้ามรีบนะคะ นี่ตรงนี้ ไปกัน ไป ตรงนี้ใครเล่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเขามีแผ่นรองให้สำหรับเราเล่นได้ ทุกคนคืออันนี้ยากเกินอะเราไม่ควรเล่นอันนี้นะคะ เราควรเล่นอันนี้ดามอันนี้นะโอ้ส่วนใหญ่เราทำคลิปไม่ทำอย่างนี้ ก็เพราะว่าเรายังทำไม่เป็นเราเพิ่งรู้ว่าต้องทำยังไงก็คือวันเมื่อวานเองค่ะช่วงนี้ระวังกันด้วยนะคะโควิด อุ้ยเฮ้ยทุกคนทำไมมันตกอ่ะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เธอจะตกทำไม เดี๋ยววับมาถึงที่เดิมที่เราตกนะคะอุ้ยมันน่ากลัวมากนี่เด้งดึงเด้งดึงนะคะ ทุกคนคือ Troll Tower มันเล่นยากมากเลยนะ ไอตรงจุดสุดท้ายตกอีกแล้วทุกคน เขาโหดมาก ทุกคนไม่ควรเล่นแบบนี้แล้วนะคะ ขอออกก่อนโอเคเล่นแบบอะไรดีอะลองโทมินิก็ได้นะคะโทมินิ <laughs> โทมินิทุกคนอุ้ยอะไรอะไปเฮ้ยมันง่ายมาก เอาจริงๆแทบว่ากระโดดข้ามลักไก่ได้นะคะเนี่ย มันเล็กนิดเดียวเอง คือเรียกได้ว่าแบบนี้สามารถลักไก่ได้นะคะ มันเล็กมากมากสุดๆในโลกค่ะ แคบๆอะค่ะ ลักไก่ได้ ที่ทุกคนมีคนเอาไอ้นี่มาด้วยอะ ดาบน่ากลัวทุกคน ใครมันซื้อไอ้นี่มาก็ไม่รู้นะคะ อุ๊ยได้แล้ว อุ๊ย เอ้ย อุ๊ยทุกคนมันชอบเป็นแนวนี้มากเลยอะ ได้แล้วนะคะทุกคน
ก็แค่นั้นเอง
คือก็ขออภัยจริงๆนะคะ คือเราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอด เราก็รำคาญมันมากเลยอะ การที่มันเป็นอย่างเงี้ย เราจะข้ามไปทางนี้เลยนะคะ ตรงนี้ยาก เวลาจะข้ามไปต้องยังไงก็ไม่รู้นะ เราต้องไปทาง เรียกได้ว่าแมป วุ่นวายมากจริงๆนะคะ เย้ได้แล้วทุกคนตก เป็นอย่างนี้แหละ พออยู่ใกล้ๆแม่เราอะเข้าใจปะ คือมันก็ดี ทุกคนนี่มันไปทางนี้ได้ไหม มีเพื่อนอย่าพึ่ง ทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย
หนูอยากค่อยๆบิดดิลูก อืม ค่อยๆหมุนไปหมุนมาอย่างงี้ดิลูกไม่ใช่เขย่าอย่างนั้น
โอเค
เข้าใจเปล่าอืม
มันไม่เป็นนะแม่
ได้ป่ะ
ทุกคนคือ
อืมค่อยๆหมุนลูก
มันปวดหัวกุ้มหาตรงนี้แหละค่ะ ยากมาก สุดๆในโลกค่ะ ทุกคนไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะ ทุกคนมันเข้ามาอีกแล้ว ถ้าเราบ่นมันจะให้เข้ามาอย่างเงี้ยตลอดนะคะ ทุกคนไอ้ที่มัน tower ที่มันแบบโชว์ความสวยนั้นน่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นแนะนำอย่าเพิ่งเล่นนะคะ มันยากมากเลยขนาดเราเล่น ไอ้นี่แล้วนะ เซียนแล้วอะมันก็ยังไม่ไอ้นี่เลยอะค่ะ เขามีดราม่าหนอ อุ้ย กลัวโดนตกอ่ะทุกคน ทุกคนมันเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย มันโหดเกินอ่ะ เราเคยเกือบขึ้นไปจุดสูงสุดแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถึงนะคะ เพราะมันดันมาตก มีสามารถแกล้งได้แต่เราไม่โทรนะคะ เราไม่อยากโทรเท่าไหร่ อุ้ย เข้าได้แล้ว อุ้ยทำไมมันไม่ได้อ่ะ ทุกคนอีกแล้ว ทุกคนคือแมปนี้มันโหดกับการ มี checkpoint นะคะ ถ้ามันมีก็จะดีกว่านี้ ไอตรงที่มันเป็น อะไรนะคะ ที่มันเป็นเลเซอร์สีแดงอะค่ะ
มาดูได้
มันจะแบบน่ากลัวมาก โอ้ยทุกคน โอ้ย โอ้กะ ซึ่งเราเล่น wall hop ไม่เป็นนะคะ ยังไม่เคยฝึกเล่นทุกคนต้องมาตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ชอบเลย ไม่มาโหดจัง ต้องมาตกอีตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนคือไม่ชอบเลยตรงนี้ ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ถ่ายคลิปก็ไม่ชอบ อุ๊ยทุกคน ค่อยโล่งใจหน่อย แบบนี้อ่ะมันยากมาก ใครที่เล่นได้อ่ะก็คือเก่งมากเลยนะ อุ๊ย เป็นบั๊กทุกคน มันเป็นบั๊ก ทุกคนที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เราไม่ได้ทำเอง มันเป็นบั๊ก คนน่ากลัวมากเมื่อกี้
ฮะ
เป็นบั๊กนะ
พูดว่าอะไรนะ
น่ากลัว ทุกคนไม่ได้จริง แมปเราไม่เหมาะเลยกับแมปเลยใช่ไหมเนี่ย เราเศร้าใจมากเลยนะ แต่มีแมปที่เราเหมาะอยู่นะคะ แมปนี้เลยง่ายมาก มีสปริงให้เก็บด้วยทุกคน แบบเนี้ย มา อุ้ย อะไรอะมีคนตายด้วยไงเห็นแล้ว ศพเบคอนปะ เออจริงด้วยเบคอน น้องเบคอน ทุกคนทำไมมันเก็บสปริงไม่ได้อะอุ้ย ไม่ไหวแล้ว เราต้อง reset แล้ว เราไม่อยากได้สปริง โอ้ย ค่อยดีหน่อย ทุกคนมันเก็บไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะหรือว่าเขาเก็บกันไปหมดแล้วเราจะสปริงอันเนี้ยดูดิทุกคน ไม่ชอบสปริงเนี้ยมันวิ่งเร็วเกิน ตึ๊ดตึ๊ดอุ้ย แต่ก็อุ้ยตรงนี้น่ากลัวมาก อีกแล้ว เธอไม่ต้องอะไรกับฉันมาก ตึ๊ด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  ใช้สปริงวิ่งเร็วมานะคะไม่ตกเลยแบบนี้คือไว้ใจได้สุดแล้วนะคะ ง่ายมากเธอ แต่ตรงนี้จะยากนิดนึงนะคะ อาจจะมีตายแน่เลยอะทุกคนยากมากอันเนี้ย ทุกคนตรงนี้คือเราไม่ชอบมันนะคะมันยาก ตรงเนี้ย เอาเพื่อนตกไปแล้ว นี่นะมันจะ เขาไม่มีไอ้นี่ให้อ่ะ อุ้ยเห็นไหม เนี่ยมันเก็บสปริงไม่ได้นะคะ
นั่งตรงนู้น นั่งตรงนู้นได้ปะ นู่นนู่นไปนั่งเก้าอี้นู่นปะ หู
ตกลงมา
ไปนั่งเก้าอี้นู่นปะลูก
ทุกคนไม่มีใครรักเลยอีกแล้วไปดีกว่าทุกคน
ไปนั่งนู่นแม่จะดูทีวีมัน
ทุกคน
พูดอยู่ตรงหูเนี่ย ไปนั่งนู่นนู่นเก้าอี้นู่นเลยลูก
นี่ค่ะเราจะมาเล่น Pink Mood Tower นะคะ นี่เห็นไหมมันมี ทุกคนมันมีแมปอะไรเต็มไปหมดเลย เอาแบบนี้ด้วยแบบนี้น่าเล่นมาก ครับจัง คนไม่เป็นไร สปริงมันก็ไม่สูงมากเท่าไหร่อ่ะ นี่มีอันนี้อยู่อู้ เลยผ่านมาแล้วบายอุ้ย ทุกคนอันนี้มันมีแต่ชิ้นเล็กๆทั้งนั้นเลย อะไรเนี่ย ไม่รักลีแล้วใช่ไหมฉันไม่รักแล้ว ไม่มีใครรักฉันแล้วใช่ไหมไม่ให้เล่นเลยทำให้ฉันตกฉันโกรธ ทุกคนคือขอคุยกับแม่แป๊บนึงคนแก้ตัวเข้ามาพุชชี่แต่เราไม่อยากเล่นพุชชี่เราอยากเล่นนารูโตะแก้ตัวในนารูโตะมากิ ทาวเวอร์นะคะ เป็นแบบนี้เลยใครเคยเล่นมั่งช่วยคอมเมนต์มาด้วย แบบนี้เป็น map ประจำตั้งแต่ช่วงแรกๆของการเล่น Tower นะคะ กับการเล่นอันนี้นะคะ คือนารูโตะมากิ Tower คือง่ายมากเลยนะ นารูโตะมากิคือแบบแรกของฉันที่ฉันรักที่สุด แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน เล่นเก่งอะ เราชอบเจ้าของ map คนนี้มากคนนี้เขาทำ map ดี เขาทำดีหมดทุกอย่าง ไม่ยากเกินไปไม่มี wall hop ไม่มีอะไรเลย ไม่มีดราม่าไม่มีอะไรเลยค่ะ แถมยังไม่มีเลเซอร์สีแดงที่โดนทีเดียวก็ตายก็ไม่มีนะคะ แบบนี้แนะนำไว้เลยว่าดีสุดๆ ใครที่เล่นไม่เก่ง ที่มันยังไม่คล่องแต่เล่นไอ้ด่านที่มันปีนขึ้นข้างบนนั้นได้ก็ลองมาฝึกในนั้นก่อนก็ได้นะคะแต่ตอนนี้กล้องมัน เนี่ย ฝึกในนี้ก่อนนะคะเพราะมันง่ายมาก ง่าย มันง่ายแล้วนะคะ ไม่มีแบบอะไรง่ายขนาดนี้นะ ใครที่เล่นไม่เป็นตรงนี้นะคะ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ปึ๊บอย่างนี้ เราก็ไม่ค่อยชอบเล่นด่านอย่างนั้นมันตกได้ เล่น wall hop ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะมาตรงนี้ได้ ไม่ดุด้วยแบบนี้ใจดีทำถึงมากค่ะ เรียกได้ว่าแบบนี้ดีสุดๆ เล่นตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะแบบนี้ ทุกคนอุ้ยเป็นไรมันเป็นบั๊กนะคะเมื่อกี้ กล้องมันค้างเมื่อกี้เราตกใจสุดๆในโลกเลย ฮะไม่โลกหรอก ที่เมื่อกี้ที่เราทำสะเทือนกล้องเมื่อกี้ที่มันทำกันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราทำไม่ได้บางทีก็ทำได้แต่ไม่ได้มืออาชีพแบบเขานะคะ ปึ๊บไปแล้ว ตรงนี้ไม่น่ากลัวมากเท่าไหร่ ก็แค่เดินกะให้ดีๆไม่ใช่เดินอย่างเดียวนะคะเดินอย่างเดียวโอกาสตกมาแน่นอนค่ะ ไม่ต้องโอกาสหรอกค่ะตกเลย เฮ้ยทุกคนทำไมทุกคนเหมือนเราเห็น เส้นอะไรเลยอะ เรานึกว่าเส้นผมวิเศษที่มันบินได้นะคะ ไม่ใช่เป็นเส้นของโครงของการสร้างแมปของเขานะคะ คือแบบนี้เหมาะมาก ดีมากค่ะ แนะนำต้องเล่นอันนี้นะ ถ้าไม่เล่นเนี่ยพลาดไม่ได้นะคะ ง่ายสุดๆ ใครที่ยังเดินไม่ได้กระโดดไม่เป็นไปฝึกใน Brookhaven ก่อนก็ได้นะคะ สร้าง obby ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวถ้าได้แล้วก็มาฝึกด้วยต่ออันนี้นะคะ แต่ตอนนี้you win แล้วชนะ ทุกคนดีมากเลย มีลิงกะลิงกะลิงกันเล่นด้วยค่ะ Squid Game เราจะไปต่อไอ้นี่กันนะคะ Brookhaven ขอให้โชคดีนะแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะคะ Brookhaven ใครยังไม่เคยเล่นต้องเล่นนะคะ เล่น Roblox ก็ต้องเล่นเกมนี้ เฮ้ เธอเข้าได้ยังเนี่ย มาแล้ว ว้าว อุ้ยเขาหล่อมากเลยอ่ะ ทุกคนเราเห็นไฟอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้องรีบไปแล้ว อุ้ยตื่นเต้นมากว่าทุกคน มีไฟอะไรแสงสีเสียงกันอะเอารถไปเถอะ รถ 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 รถอะไรดี รถนี้ รถนี้ไปเลย ควรเอาขับขึ้นเนินไปเลยนะคะว้าย เขามากันจากตรงไหนอะอยากรู้มาก นี่หรอ จากข้างบนนี้เหรอคะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตรงนี้หรอ คงว่าน่าจะไม่ใช่แล้วนะคะ เราคิดว่า ตืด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 ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ตืดตืดโอ้โห ทุกคนมันเป็นแนวนี้เลยอะเฮ้ยทุกคนอันนี้ขับไม่ได้แหละ เอ้า ไปไม่ได้ ขับไปต่อนะคะ ทุกคนมันยังมีอยู่เลยอะเราต้องรีบไปดูละ เขาต้องมีงานอะไรแน่เลยอะ งานพี่นิวเอวาเกมปะเอ้ยไม่ใช่ดิครับ พี่นิวไม่ได้เจอง่ายๆนะ พี่นิวอะพี่นิวใครรู้จัก คอมเมนต์ เฮ้ยอยู่ไหนไปทางนี้นี่ไงเจอแล้วทุกคนงานอะไรก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยมันต้องไปตรงไหนอะ ทุกคนขับไปเลยอุ๊ย โบสถ์ เราเผลอชนโบสถ์อะเป็นไรไหมอะ เขามาจัดอะไรอยู่ตรงนี้เหรอคะทุกคน ว้ายทุกคน ทุกคนทำยังไงดี อุ้ยกระโดดไป เออ อือฮึ อ้ำอ้ำอ้ำทุกคนคือเราไม่รู้นะว่ามันมีอะไร เหมือนกันนะคะเพราะเราก็เพิ่งเห็นเนี่ย มันมาจากตรงนี้ค่ะ เนี่ยอยู่ข้างหลังนี้มั้งคืออะไรเหรอ ไม่เคยเห็น เรารู้มันคืออะไรแต่ว่าเราแค่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันเฮ้ยทุกคน คือรถนี่มัน เราคน โอเคค่ะ เนี่ยเราก็มาที่โบสถ์เหมือนเดิมอะค่ะ เราไม่เห็นมันเลยอะมันมาจากไหนอะ แสงอันนั้นอะทุกคน คือมันมาจากไหนอะ เราอยากรู้ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยต้องเว้นรอเขาให้เป็นอะ ดีแน่นอน เราจะมามองกันว่ามันมาจากตรงไหน ไอ้ไฟแสงสีเสียงอย่างเงี้ยค่ะ คือมันนี่มีเจ็ตแพ็คด้วยอะ เนี่ยมันสวยมากเลยนะ มันไม่เห็นมันเลยมันคืออะไร วัดมันคืออะไร วัดแปลว่าอะไรอะไรอะคะ อยู่ในบ้านนี้เหรอ คน อยู่ในนี้เหรอ นี่คน มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะ เขามีแจ็คแพ็คไหมใน Brookhaven อะ มีปะ แต่ทุกคนไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องสนใจมาก ทุกคน เมื่อกี้เราเงียบอะไม่เล่นกันเราลืมไปเลยว่าอัดคลิปอยู่อะ มันกดบ้านไม่ได้อะ เศร้า ไปอยู่บ้านเพื่อนดีกว่า เพื่อนคงไม่ให้เข้าแน่เลย นี่ไงจริงๆทุกคนเพื่อนไม่ให้เข้าอ่ะ นั่นไงทุกคนเราเห็นแสงนั้นอีกแล้ว เราก็ไม่รู้นะมันมาจากไหนนะ ทุกคนมันกดไม่ได้ ยี่นี่มัน Robux ทุกคนงั้นพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะเราไม่มีบ้านอยู่นะ บ๊ายบาย